เย็นสบายดีไหมครับ
เย็นมาก
อืม ไม่เปลืองไฟเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าไฟดับ มันจะเป็นยังไง อันนี้คือมืดสนิทแล้ว นี่ สองหลอดแล้วก็ พัดลม ก็ทำงานได้ แอล อี ดี นี่ ครับ นี่ช่วยเราได้ครับเวลาไฟดับ มี ไฟ แอล อี ดี ในตัวแล้วก็ข้างนอกอีกสองหลอด แล้วก็ อ่ายังช่วย เรื่อง Air Flow เรื่องลมในห้องครับ ตอนไฟดับ เดี๋ยวมาดูไกลๆว่าสว่างแค่ไหน ถือว่าสว่างมากเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ FarmerBoy แอบเซอร์ไพรส์คุณแม่บ้าน นี่ เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรเหรอ นี่ครับ เดี๋ยวแอบดูตรง หน้าต่างก่อน นั่งทำงานอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวแอบถามดูก่อน จุกู ไม่ร้อนหรือไง
ร้อนมาก
<laughs> แดดร้อนครับ นี่ FarmerBoy แอบเซอร์ไพรส์ แอบสั่งซื้อ พัดลมโซลาร์เซลล์มา เดี๋ยว วิดีโอนี้พาไปแกะกล่อง unbox แล้วก็ลอง test เลย เดี๋ยวไปกันเลยครับ จุกกู ดูซิได้อะไรมา
ได้อะไรมา
นี่ไง ของดับร้อน
น้ำแข็ง
ไม่ใช่
อ้าว
<laughs> นี่ครับ
ว้าว มันคือแฟนใช่ไหม
ใช่ครับ มีแฟนสองแล้วครับคราวนี้
เตียงมันอันนี้นะ
<laughs> มันเดิงเหรอ
มันเดิร์กนะ
เดี๋ยว
จะให้แกะเหรอ
FarmerBoy เอามาแล้ว
หรือว่า FarmerBoy จะแกะเอง
เอาเซอร์ไพรส์ไหนๆก็เซอร์ไพรส์แล้วก็แกะเองเลยครับ
เออ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์มาก
ระวังมือด้วยนะ ไม่ต้องเล่นมุกบาดมือตัวเองนะ
อ้าวเหรอกำลังจะเล่น
ขี้เกียจทำกับข้าวกินเอง
โหมีเชือกชูชีพด้วย
เสื้อชูชีพบ้า
<laughs>
กันกระแทกครับ
อ้าวมีหลอดไฟให้ด้วยเหรอ
ว้าว Emergency ครับ
อ๋อ
หลอดไฟฉุกเฉิน เวลาไฟดับดีแล้ว
อ๋อเป็นชุด
ใช่
อันนี้
มีอะไรอีก ตัวพัดลม
อันนี้จะเป็นตัวพัดลม
อ่าวางออกมา เป็นตัวพัดลม มีอะไร
ว้าว
อันนี้ตัวฐานพร้อมแบตเตอรี่หรือเปล่า
อันนี้
น่าจะใช่
น่าจะใช่แล้วก็อันนี้แผ่นโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ใช่ครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ มีอะไรอีก
อันนี้ตะแกรงไว้ตากเนื้อหมูไหมไม่ใช่เอาพัดลม
<laughs> จะทำหมูแดดเดียวกินเหรอครับ
<laughs> อาเจครับหมดแล้ว
จะประกอบเองเป็นไหม
ไม่
อ่ะไม่เหรอ
ไม่ครับ
ไม่ก็เอา
ให้ช่างให้ช่าง
ถือ โอ้ยเดี๋ยวช่างประกอบให้ดู มันได้อะไรมาบ้างนะ โอ้ย แมงวีก็เยอะซะเหลือเกิน
<laughs> อ่ะมันอยู่ทุ่งนา
โอ้ย นี่อะไรเนี่ย อ๋อ กันปุ่ม ลองประกอบเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ปรับพับได้ ขั้นตอนแรกเสียบปลั๊กก่อนครับ ไม่เล่นมุกนะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็เอาเข้าไปนี้ กดลง
โอ้ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้อง เฮ้ย ทำไมไม่ลง
มันต้องกดแรงๆหรือเปล่า
เออ ไปโดนอะไรพังหรือเปล่า เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะ อ๋อ กดลงได้เลย ไม่มีอะไร อ๋อ แมงวี เฮ้ย ทำไมไม่ลง เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว ออกแรงอีกนิด อึส อึส
มันประกอบ
อึส อึส อึส
อ๋อมันต้องใช้แรงเยอะ
อืม มัน มันล็อกสี่ด้านเลย อ่า ไหนๆก็อันนี้แล้ว ทดสอบก่อนนะ Turn on โอ้ย พัดลมหมุนแล้ว มีไฟ power แจ้ง status ด้วย มีไฟ out ออกด้วย แสดงว่าใช้กับหลอดไฟสองหลอดนั้น เกียร์สอง เร็วอยู่ เดี๋ยวลองประกอบให้เสร็จก่อนนะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
มีปลั๊กชาร์จด้วย โอ้ดีนะเอาคัตเตอร์ออกมาด้วย
วางนิ้ว
ไม่เล่นมุกครับเจ็บจริงครับ
นิ้วกระเด็น
อันนี้ใส่ไว้อย่างนี้ หวังว่าคงจะทำถูกนะ
มันมีกี่สี สีขาวกับสีแดงนะ
ไม่รู้เห็นมีแต่สีขาวนะ
อ๋อ
อันนี้คือสั่งมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ ทั่วไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอหรือคอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอ้แมงวีก็เยอะ จะได้ไม่ต้อง นั่งร้อนๆถ้าลากปลั๊กไฟมาดูดิ ลากมามันไกล
ใช่
เปลืองไฟ
จาก ตัวหลังบ้าน นี่
เรื่องของเรื่องเปลืองไฟ ใช้โซลาร์เซลล์เอาดีกว่า แล้วมันยังเป็นไอ้ไฟฉุกเฉินได้ด้วยไงเวลาไฟดับอะ เราไม่มีไฟเปิดพัดลมก็ร้อน ลูกก็ร้อนแล้วยังมีไฟฉุกเฉินมาด้วย โอเค อ่ะไม่เข้า
<laughs> เราจะหมุนทำไม
ไม่ปกติพัดลมมันจะหมุนสวนทางอย่างนี้นะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องหมุนมัน น่าเห็นไหม นี่ เขาเป็นช่างเขารู้
หลุด
<laughs> ปกติก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
อ่า ไม่ได้เอาไขควงมาด้วย เดี๋ยวค่อยไปเอาแต่อันนี้ดูกองแก๊งไปหน่อย
ก็ใช้ได้อยู่
เราคงไม่ได้ไปกระแทกกระทันอะไรมัน
ใช่ ราคาก็โอเค
ไม่ถึงพัน
ใช่ค่ะ
น่าจะ ช่วยบรรเทา ได้
ราคาแค่แค่หลักร้อยใช่ไหม
ประมาณ แปดร้อย เจ็ดแปดร้อยนี่แหละ
เจ็ดแปดร้อย
เวลานั้นก็นี่เสียบชาร์จเดี๋ยวทดลองพัดลมก่อนเลยนะ
อือหือ
วู้ อันนี้ลมเบาหน่อยเบอร์สอง ก็ได้อยู่นะ
เราปรับอันนี้กดลงได้ไหม
ได้ ปกติ
โหเย็น
มันต้องขัน เดี๋ยว ลองทดสอบระบบก่อนค่อยไปเสียบชาร์จเอาปิว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อย
เฮ้ย ไฟก็ติด นี่ เวลาตอนไอ ที่บ้านไฟดับครับ นี่ ช่วยได้นะเนี่ย นี่เป็น emergency light ได้ด้วย อันนี้เป็นอะไร แอล อี ดี ลองกดดูนะปึ๊บอ่ะ มีไฟด้วยครับ
พัดลมมีไฟค่ะ
เป็นไฟฉุกเฉินได้ด้วย เวลาชาร์จก็ชาร์จนี้ก็ได้ ปิด turn turn นี้เอาไว้อะไร ไม่รู้เหมือนกัน turn นี้น่าจะเอาไว้เสียบชาร์จอ่าพวก โทรศัพท์อะครับ มันมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรได้ด้วย ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่ให้มาเท่าไหร่ ปิดก่อนนะครับ อยู่ได้นาน ว้าว
โอ้ย
ยังไม่ได้ล็อก
<laughs>
แบตใหญ่อยู่ ใช้อันนี้ไฟสำหรับชาร์จ ต้องดูสเปคที่นี่
พอ
พัดลมสิบสองนิ้วครับ วิธีการประกอบ ตัวแบตเตอรี่ เขาบอกว่า อยู่ได้ สามสิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงเลยโห ถ้าเปิดพัดลมอยู่ได้ที่ สามถึงหก ชั่วโมงโหอันนี้ก็เกินพอแล้วครับ เราเอาไว้แค่ช่วงไฟดับหรือว่าออกมาข้างนอก แต่เราอะถ้าข้างนอกอะเรา ชาร์จแบตได้อยู่แล้ว นี่เดี๋ยว ลองชาร์จเลยกัน อันนี้ไม่ใส่ ตัวฝาครอบนะครับ จะลองเสียบชาร์จดูก่อน
เข้ามา
เสียบชาร์จแล้วก็
เขารีบมาส่งของ
เฮ้ย เคอรี่ก็มาส่งของอะไรตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เคอรี่ก็มาส่งของ อ่ะ ชาร์จให้เสร็จเลย อ่ะ นี่ วางไว้กลางแดดอย่างงี้
สายมันถึงแล้วค่ะ
นี่ มาดูนี่ นี่เห็นไหมครับ status ชาร์จแล้ว
จะเป็นสีแดง
อืม โอเคครับ เดี๋ยวให้คุณแม่บ้านไปรับของจาก เคอรี่ก่อน ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy ลองเปิด test เลย อ่า ฝาก ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมารีวิวแบบบ้านๆให้ดูครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามไว้ได้ครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับ